กูซูแลนด์ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีคุณยายคุณแม่คุณป้าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นห่วงแล้วก็คิดถึงแวมนะแวมก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะเป็นไข้แบบ week หนึ่งเต็มๆเลยไม่ใช่ week หนึ่งเกือบสิบวันคือตั้งแต่หวังยี่ป๋อแข่งรถเสร็จนะตั้งแต่ช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวมันก็เริ่มแบบไม่สบายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแวมก็ทำงานแบบหนักมากๆทำงานของตัวเองมันเหมือนไม่ได้พักผ่อนด้วยก็เลยไม่สบายเลยเป็นไข้ว่าฉีดยาจนโอ้โหไม่รู้จะฉีดยังไงมากกว่าสิบเข็มอะพี่น้อง แล้วมันแบบเหมือนไม่อาการมันไม่ดีขึ้นเลยเพิ่งจะดีขึ้นวันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะคะว่าที่จะแจ้งให้กับคุณยายคุณแม่คุณป้าแบบจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ว่าแบบอาการดีขึ้นแล้วไม่ได้หายไปไหน ก็เห็นคอมเมนต์นะคะทุกๆคนที่มาคอมเมนต์ส่งความห่วงใย ส่งแบบคำอวยพรต่างๆส่งความคิดถึงอะแบบขอบคุณมากๆแวมเห็นทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถตอบกลับไปได้วันนี้อาการแบบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่เต็มร้อย พยายามดูแลตัวเองอยู่นะวันนี้แบบโมโหมากๆไปซื้อส้มตำทะเลมากินเลยพี่น้อง คืออะไรก็ได้มันเหมือนเราไม่ไหวแล้วอะเรากินจืดมาเป็นสัปดาห์แล้วกินยาเยอะมากแล้วฉีดยาเยอะด้วยเกิดมาไม่เคยฉีดยาเยอะขนาดนี้ มันเป็นไข้หวัดอะพี่น้องแต่ว่าคล้ายๆกับว่าเราพักผ่อนน้อยด้วยแล้วอยู่ในอากาศที่มันร้อนจัดในช่วงวันอาทิตย์นะแบบไปจอดรถในที่ที่มันอากาศร้อนจัดมากๆ ตากแดดด้วยอะไรด้วย ก็ส่งความห่วงใยถึงทุกคนด้วยนะคะพี่น้องใครที่แบบไม่สบายหรือว่ารู้ตัวว่าตัวเองแบบไปในที่ฝูงชนเยอะๆตอนนี้แบบเข็ดเข็ดมากๆเลยว่าจะไปไหนเนี่ยต้องสวมแมสคือมันเข็ดจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าใครป่วยเป็นอะไรบ้างเชื้อโรคอะไรบ้างเราต้องสวมแมสเพราะว่าเวลาที่เราเป็นขึ้นมาพี่น้องไม่มีใครช่วยอะไรเราได้เลย เราเป็นแบบเพียบหนักจริงๆนอนไข้แบบไข้ทั้งคืนก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะที่ได้แบบรอดชีวิตมาได้ต้องใช้คำว่ารอดชีวิตมาได้เพราะเป็นหนักมากๆเป็นไข้นี่แหละพี่น้องไม่ได้เป็นอย่างอื่นแล้วเป็นไข้ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแวมก็สำรวจเวยป๋อตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งหวังฮีป๋อแล้วก็เซียวจ้าน ว่ามีข่าวๆอัปเดตอะไรหรือเปล่า แล้วก็ดีใจกับหวังฮีป๋อด้วยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง One and Only ที่นำกลับมาฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หวังฮีป๋อก็มีเชิญชวนด้วยในช่วงวันที่สามนะว่าทุกคนเนี่ยให้ไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง One and Only
Hello，大家好，我是王一博，热烈正在投映中，希望每个人都能在电影中找到自己的人生惊叹号。
ในงานของหวังฮีป๋อเองนะคะก็จะเป็นเซตของการถ่ายแฟชั่น แฟชั่นเซตนี้แวมก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับ Lacoste
欢迎大家来到影院，一起热血重燃。
มัดหัวจุกน่ารักมากๆ คือไม่เคยเห็นหวังอี้ป๋อเนี่ยมัดหัวจุกแบบนี้มาก่อน เป็นเซตที่แบบน่ารักนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีบันหน้าอิน ในส่วนของแฟชั่นเสื้อผ้าสำหรับหวังอี้ป๋อหลังจากการแข่งรถไปแล้วข่าวๆการแข่งรถของหวังอี้ป๋อเนี่ยมันก็อยากที่จะอัปเดตมากๆตอนนั้น แต่โอ้โหไม่สบายจริงๆ ก็เลยไม่ได้อัปเดตนะ แต่หวังอี้ป๋อของเราก็ได้รองแชมป์สำหรับการอุ่นเครื่องของ China Championship มาถึงในส่วนของจันเกอร์กันบ้างนะคะสำหรับบรรณาธิการนิตยสาร L'Officiel ประเทศไทย คือแวมได้เห็นได้ฟังแล้วรู้สึกดีมากๆ คือเซียวจ้านเป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบมีแรงดึงดูดมหาศาลมากจริงๆ คือแบรนด์ทอสเนี่ยเปลี่ยนไปตามแบบเซียวจ้านเลย เปลี่ยนไปตามแบบ Global Ambassador อย่างเซียวจ้าน คือเปลี่ยนแฟชั่นนะคะไปตาม Global Brand Ambassador ด้วยแรงมหาศาลนะคะ ด้วยกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มเป้าหมายแฟนคลับของเซียวจ้านน่ะก็คือทั่วโลก เขาก็มีการแบบปรับเปลี่ยนแบรนด์ด้วย เป็นอะไรที่น่ารักมากๆ และบรรณาธิการนะคะ L'Officiel ของประเทศไทยเนี่ยคุณเศรษฐพงษ์เผาวัฒนาก็พูดถึงเซียวจ้านแบบดีมากๆ เป็นแบบแรงดึงดูด แล้วก็สำหรับการเคลื่อนไหวอินสตาแกรมของเซียวจ้าน เพียงแค่ครู่เดียวนะคะ คน follow มากกว่า หนึ่ง ล้านแป๊บเดียวเอง ตอนนี้เราไปฟังคุณเศรษฐพงษ์นะพูดถึงเซียวจ้านกันนิดนึงนะคะ
Brand Ambassador ของ Tod's อยู่แล้วอย่างของจีนน่ะคือเสี่ยวจ้านเนี่ยได้พบเขาในงานแฟชั่นโชว์ของ Tod's เนี่ยสองสามครั้งแล้วทุกครั้งมาก็เรียกว่าสร้างกระแสฮือฮาได้ตลอด จริงๆเราก็อย่างที่เราทราบนะว่านักแสดงจีนเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะไม่ได้มี ไอ จี ก็มีไม่มีโซเชียลมีเดียเหมือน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 เราอ่ะคือเขาจะมีโซเชียลมีเดียเฉพาะแต่ว่าของเสี่ยวจ้านเนี่ยก่อนที่จะมา fashion week เขาเนี่ย ไอ จี ของเขาก็จะมีการเคลื่อนไหว เช่นพอมาถึงมิลานก็จะมีการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราเห็นว่า เค โอ แอล จากประเทศจีนเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของแฟนคลับเลยต่างๆที่อยู่ในสมมติอยู่ในมิลานหรืออยู่ในปารีสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยแฟนคลับเหล่านี้ก็จะมาแบบว่าเรียกว่า greeting อะเนาะหน้าโชว์อะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์ของ Tod's อีกอันหนึ่งก็คือตัวเสี่ยวจ้านนะร่วมเพราะเขาเป็นเรียกว่า brand ambassador ของ Tod's แต่เราจะไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรกับเขานะ เพราะว่าทุกประเทศอ่ะมันไม่เหมือนกันอ่าอย่างประเทศไทยดันเรา welcome แต่บางประเทศเขาอาจจะแบบว่ามีกฎกติกา เพราะว่าถ้าเริ่มได้หนึ่งมันจะมาอีกไม่ใช่แค่สิบอ่ะมันจะอาจมายี่สิบเนี่ยตัว brand am เขาเนี่ยอาจจะมีภารกิจที่ต้องทำกับตัวแบรนด์เนี่ยอย่างอื่นๆอีกนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเข้าใจกันนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ยินดีต้อนรับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันก็อาจจะต่างกันตอนเนี้ยสำหรับ fashion week นะถ้าเป็นเสี่ยวจ้านเนี่ยก็ผู้คนจะมหาศาล <laughs> เราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปทำคอนเทนต์อะไรเป็นพิเศษกับเขาจะรู้สึกได้ถึงพลังนะพลังของตัว เค โอ แอล อะว่าเออเวลาเขามาร่วมงานเนี่ยมันทำให้เกิดความสนใจหรือโฟกัสไปที่ตัวแบรนด์นั้นๆน่ะอย่าง อย่างชัดเจนเลยอ่ะ
เป็นอะไรที่เราแบบภาคภูมิใจมากๆสำหรับเซียวจ้านกับงานมิลานแฟชั่นวีคครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ทุกครั้งด้วย เป็นดาวเด่นตลอดงานนะสำหรับเซียวจ้านค่ะไปครั้งไหนก็ได้รับความสนใจอย่างที่สุด มาถึงในส่วนเซียวจ้านสตูดิโอกันบ้างสตูดิโอยืนหนึ่งนะคะ ก็มีการเปิดเผยกันในโลกโซเชียลค่ะว่าทางด้านของเซียวจ้านสตูดิโอเนี่ยได้รับการจัดอันดับเครดิตนะคะภาษีชั้น เอ จากสำนักงานบริหารภาษีของรัฐด้วยหรือว่ากรมสรรพากรจีนนั่นเอง เป็นระยะเวลานะสามปีติดต่อกัน ตั้งแต่ช่วงเวลา สอง ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดการด้านการเงินและภาษีของบริษัทเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดนโยบายรวมถึงการดำเนินงานอย่างมืออาชีพ ใช้หลักเกณฑ์นะคะการลดหย่อนภาษีอย่างทันท่วงที แล้วก็มีกลไกการป้องกันและก็ควบคุมความเสี่ยง โดยผู้เสียภาษีเนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับเครดิตเกรด เอ นะคะ ก็จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่แบบเข้มงวด เช่นว่าดัชนีประเมินประจำปีมากกว่า เก้าสิบ คะแนน แล้วก็มีมีประวัติการฝ่าฝืนด้วย คือทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะพี่น้องในส่วนของกฎหมาย ก่อนหน้านั้นอาจจะมีข่าวลืออย่างงู้นอย่างนี้โจมตี แต่ว่าเซียวจ้านสตูดิโอเนี่ยพี่น้องนี่แหละ ได้รับเครดิตนะภาษีขั้น เอ เลยนะคะจากหน่วยงานรัฐบาลจีนเลย บอกว่ามีความซื่อสัตย์มากๆในการเสียภาษีต่างๆ ทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยด้วย แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะสำหรับพี่น้องที่อาจจะพลาดดูภาพยนตร์เรื่องมังกรหยกในโรงภาพยนตร์ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะ ก็จะสามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันเนี่ย สี่ แอปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Youku นะคะ iQIYI Tencent แล้วก็ Mango ที วี ตรงนี้บ้านเราก็ดู iQIYI ดู Youku อะไรประมาณนี้นะ พี่น้องสามารถดูได้ Tencent นี่แปลว่า วี ที วี น่าจะเอามาให้เราได้ดู สำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก Legend of the Condor Hero the Gallant ที่เซียวจ้านะนำแสดงเป็นพระเอก แล้วก็ทำรายได้ถล่มทลายที่ประเทศไทยมากกว่า สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้จะสามารถดูได้แล้วทางแอปพลิเคชัน จะดูกี่รอบก็ได้นะพี่น้องนอนแบบตีพุงดูที่บ้านแบบสบายๆ ตอนนี้ก็มีนักแสดงมาพูดถึงเซียวจ้านเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องราวของการทำงานกับเซียวจ้าน มีแบบเอ็กซ์ตร้านะคะคือนักแสดงสมทบ ที่อยู่ในฉากเนี่ย เขาก็ได้เล่าให้ฟัง เป็นนักแสดงที่ชื่อว่าฟางหยวน คือคุณฟางหยวนเนี่ยมีโอกาสได้เข้าสีกับเซียวจ้าน แล้วอุณหภูมิวันนั้นมันหนาวมากๆลบติดลบสิบองศาเลย เขาก็บอกว่าตอนที่ผมรู้ว่าจะได้แสดงประกบกับพระเอกดังแบบเซียวจ้านเนี่ยผมแบบตื่นเต้นไปหลายวันมากๆเลยนอนไม่หลับเลย เขาก็บอกว่าผมเนี่ยฝึกพูดบทกับนักแสดงนำด้วยบทสนทนาที่แบบแตกต่างกันอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ในความฝัน นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างคุณเหลียงเจียงฮุยเนี่ยก็บอกผมว่าอาจงเป็นเรื่องดีนะที่มีโอกาสได้แสดง นายสามารถที่จะลองแสดงออกแบบสไตล์ต่างๆให้กับตัวละครนี้ได้ ลองดูว่าจะแสดงอย่างไรให้ผลลัพธ์มันออกมาดีที่สุด และนายก็ต้องผ่อนคลายแล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่ และตอนมารอเนี่ยตรงสถานที่ถ่ายทำไม่ว่านายจะเป็นนักแสดงประกอบหรือว่าเป็นนักแสดงพิเศษที่มีบทพูด นายก็ต้องแสดงให้ดีแล้วก็ทำงานให้ดี นายได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากการติดตามฉันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ทำให้ดีแล้วการแสดงให้ดีอย่าทำให้ฉันขายหน้าล่ะตอนนั้นเนี่ยผมแบบซึ้งมากจะร้องไห้เลยขอบคุณพี่เจียฮุยค่ะแล้วคุณฟังหยวนก็บอกว่าในช่วงวันถ่ายทำเนี่ยบอกได้เรียนรู้บทบาทของผมได้ถูกเปลี่ยนไปให้คนอื่นแสดงแทนตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็รีบปรับตัวทันที ผมก็แอบบอกตัวละคร ของคนที่แบบเดินถนนธรรมดาที่ไม่มีบทพูดอย่างลับๆและอุณหภูมิในตอนกลางคืนในวันที่ถ่ายทำเนี่ยก็ลบสิบองศาเซลเซียสมีฝนแบบปรอยๆด้วยแล้วก็มีหิมะปกคลุมไปทั่วทีมงานทุกคนพระเอกและก็นักแสดงประกอบทุกคนในกองถ่ายเนี่ยต่างก็กัดฟันแล้วก็อดทนถ่ายทำด้วยมือและเท้าที่แบบมันสั่นและน้ำมูกก็ไหลฉากกลางคืนเนี่ยผมร่วมถ่ายทำก็ถูกถ่ายติดต่อกันในสองวันผมได้ค่าจ้างที่หกร้อยหยวนก็คือประมาณ สามพัน บาทคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆผมขอคารวะทีมงานมังกรหยกทุกคนและภาพยนตร์เรื่องนี้ยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะคะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็รีบไปดูด่วนเลยคือฉายถึงวันที่สามสิบเมษายนสำหรับที่ประเทศจีนนะพี่น้องส่วนที่ไทยของเราตอนนี้เนี่ยก็รอติดตามได้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดทางโยคูนะคะ ไอชีอี น่าจะมี วี ที วี ด้วยนะคะทาง Mango ที วี ตอนนี้งานโฆษณาของจันเกอร์ก็ออกมาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวด้วยสำหรับโฆษณาใหม่ของเซียวจ้านแล้วก็มารอติดตามไปด้วยกันวันนี้แม่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้คืออาการประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบก็ว่าแบบเป็นเยอะเลยนะกำลังแบบอัดรายการอัดเสียงอยู่เพื่อนโทรมาบอกเธอฉันแบบฉันไม่สบายมากเลยฉันอาการเป็นคล้ายๆกับเธอเลยเนี่ยกำลังจะไปหาหมออยู่คืออากาศมันร้อนจัดอะพี่น้องแล้วมันเหมือนเราแบบแพนิค จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยมันมีความกลัวมันมีอะไรหลายๆอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพระเจ้าก็อยู่กับเราขอพระองค์ทรงปกป้องพี่น้องทุกท่านให้ปลอดภัยและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้นสำหรับในช่วงของวันนี้สวัสดีค่ะ